โบมีน<า>ั่งกินข้าวกับโบกินขา้าวบ่ก,กินอะไรอืมอ่าเ<า>ด็กน้อยนะเด็กน้อยจะนี่เด้สนะเขาเขาบ่ได้กินข้าวเขาก็อยู่ไดอ่ะใช่เขาอยู่ได้เชือกเขาวก็ให้อ่อืมมีข้าวกินก็นให้น้องซื้อหยังเราไอลือล้มเรา เวลาเส้นสักมาละน้องจะเว้าบ่ได้นะเอาต้องรอทาให้ดีก่อนนะสบายดีพ่อแม่พี่น้องแต่สบายดีเมื่อสุ่สุขคนเนาะบ่าว่าจะอยู่ในประเทศตามประเทศเาลีกับโคงตอนหับทุกทานเข้าซูซองของเบลรีอีกคือเก่าคือเดิมเนละพ่อแม่พี่น้องากาเมื่อพบเมื่อพ่อกันออกเนาะในมื้อน,นี้ระหว่างกลางของการเดินทางของเฮานะ ก็พอดีเป็นทางผ่านบ้านของน้องทิพย์ที่เขาเคยผ่านมาในสุธีแล้วกับน้องเพิ่นก็เป็นครอบครัวหนึ่งที่ว่าลำบากเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าอ่าเฮือนซานบ้านซองก็โอ้โทษปวดเพเม้นแล้วล่ะแล้วก็เพิ่นนั้นมีเอื้อยผู้หนึ่งน้องน้องมีเอื้อยผู้หนึ่งแต่เอื้อยเห็นตอนยังน้อยเป็นไข่เป็นไข่แล้วก็ แบบไข่ขึ้นสูงเนาะแล้วก็ซอกเทใยพิการจนถึงปัจจุบันนี้สุดที่แล้วเอามากับอ,อ่ายเพิินบ่งานที่แม่เนาะอายเพิินนั้นเป็นไข่เนาะคือน้องอันมีครอ,อบครัวข,ของนองอันมีลูก,กันหกคนเนาะอบอกทั้งพอ่อทั้งแม่ก็เป็นแปดคนเกโอเคเดี๋ยวเขาใด้ทุกคนเบิงบรรญาการนํากันแล้วก็ขึ้นไปหานอ้องพร้อมกันเนาะเนาะอันนี้ก็คือ อาบ้านนองจองเนาะเมืองจอมเพชรแขวงหลวงพระบางเนาะเป็นนี้ที่เนาะขาเฮาพานมนาะเส้นทางเส้นนีนะ้แหละ,ะเนาะอ่าพอดีเป็นทางผ่านของเฮา้ะนะเฮาก็เลยอ่าพุ่นเฮือนของน้องอยู่เทิงพุ่นอยู่เทิงพุนะ่นหลังนั่นแหลนะเนาะโอเคนะเนาะเฮา ได้มาแล้วเข้าก็เลยเอาของฟากของตอนมาต้อนให้กับอาน้อ,นองๆน,น้ำกันเนาะนี่เนีน่ของฟากของตอ่อนอากาศหนาเห็นใจเนาะพอให้พี่น้องเลยเพราะว่าครอบครัวเพลอนกอ้ทุ่งยาแห้งเนาะ เอาก็เลยเอาแนวยักษ์แนวเกีนมาฟาักมาตอนบูฮู้วันน้องๆใจอยู่เพื่อนหรือบอ่ยุบขึ้นดอยพี่ไปเลยโอ้เถอะเถอะเถอะยุบ chú phân bể nhá nòng bể nhá ngũ cứ nặng bưng khả năng hai nhà mà là nhà lắm ô bể mà hùng nặng ngoại bể hùng bể bể ไ,ไปกินเอากินขนมมาเดี๋ยวขนมให้น้องก่อนอ,ะอ,ะอาอะมาปวดเจ้าเด้ออ่าเด็กน้อยมาตอ่เอ่ะปวดเจ้าเด้อมาเอามือขึ้นเดาอวดเจ้าเฮ็ดบ <ed> นะ่กเฮ็ดบ่กมาพี่มาพี่เฮ็ดบึกมาสั่นขนมขึ้นมาปวดเจ้า เอ้าเจ้าน่ะว่าเจ้าได้เฮ้ยเอานะว่าเจ้าเอ้าวไม่เจ้าโอ้บ่านักอ่ะนักที่ไปไปเพื่อนไปนักพอดีไม่เห็นน้องก็เลยเอาขนมยายขนาดเอายางมาละลายยังเมื่อยเนาะนี่น้องเปรี้ยมาอีก โอ้ยนี่เคืออนเฟินเออเฟินเอาแทงเอาอย่างมากกว่าเฟินอาจจะใหดห้องน้ำในเสานี่บียัวบะยัวทิพยูอยัวบ่ยูไปยังทิพ สบายดีมีคนอยู่เพื่อนบ่กมันจะเด็กหน่อยบปอยู่กันนะบปอยู่ไปหู้ว่าไปใส่หน,น,นะน่อ่เฮือนเพลินหน่ะยแม่อยู่หรือวะเอออยู่เจ้นั่งออกมานอกไหมเออผู้ทนะี่อยู่เนาะเจ้าซื้อมาอยังก็ อายก็ลืมแล้วเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นซื้อหยังเฮาก็ลืมแล้วคิดเบิง่งก่อนพูนี่แทน่าจะไปยังบ่ได้เนาะทิพย์ปุยย์วะทิพย์ปอยู่แล้วไปยังก็ไปโอ้เบิ่งอ้ายนี่ติดย์นี่ที่ไปให้อะ่ะอ๋อ,อทออี่บ่ไปโรงเฮียนอ๋อบ่ยย์ไปนเนาะน้องก,กินข้าวละ นะกินแล้วอนองกับปากน้ำมาหูอยู่เนาะนองซื้ออย่างเราายลืมล้มเราเวลาเสร็จสักมาลวนองจะวบาบ่ได้เนาะเอาต้องรอถ่ายดีก่อน,นอเป็นตางสงสารเนาะพ่อแม่พี่น้องเนี่ย มาที่มาเนี่ยเด็กน้อยเคร,รับขนมไม่ก<ห>ิน <laughs> เป็นแถวเลยถ้า <laughs> ว่าทิพย์ยูนี่เดียวเนาะน้องอยู่เพกันผู้เดียวเ<ห>พคนยังปากกูได้เถอะเน,นาะเพาในเฮือนคน เขาแยากลมก็พอเพิ่นแด้เนาะน้ะนองก็เว้าเล่าได้啊ได้โดยจะเนี้ยนอ,อนว้าวบดโดยน้องซื้อหยังได้บ่ฮู้พอน้องไปหยังไปให้เออผู้นี้แม่นน้องของผู้นี้เนาะน้องซื้อหยังซื้ออจิ ะจิเปาบ,าบอกว่าซื้อตัวเองบบหูอันนี้ซื้อ,อยังซื้อ,อจีนองก็บเไปบบหูหูหน่อยหนึง่งเดี๋ยวเราไปซอกคนมาลุนเราเาบ้่กันกะนเอาพอดีเขัาซอกไปซอกมาเห็นน้องพนหนึง่งส,สบายดีคับสบายดีเออน้องซื้อ,อยังได้ เท้าชี้เท้าชี้น่องก็อยู่เฮ no. yeah. nee. ือนเนี่ยน้องแม่น้องของผู้นี้ผู้นี้ชื่อยังก่อเอื้อยเจ้าน่ะนางม่ซึ้งฮะนางม่ซึ้งเอาไม้เส้ยงโดยโดยเขาเขาคิดเอาเท่าไหร่อ้ายมาน้องก็ะหัวโอ้แต่ว่าน้องไม่ได้กินขวากข่ที่มื่อนั่นน้องไปยังน้องน่องไปยังมืออ้ายมาน่ะจ้ะจ้ะแมู่ม เมื่อันมืน่อวันอ้ายมาเห็นไหมเซงกับอันเห็นนางที่เท่าดัวแล้วก็นอ้นองไปอยูอน่น้องไปยังมื่อนั้นเท่าด้วะไปเมื่อนั้นนี่เมื่ออ้ายมาไปไปตู้เราเมื่อวานให้เจ้าให้เข้ามาไปให้ไปให้พ่อแม่น้องไปยังพ่อแม่ <c oughs> ไปให้แล้วไปให้ <c oughs> เอายังบ่แล้วเ,ลเทอาให้น่ะยังไปเกี่ยวข่าวอยู่เปล่าแล้วที่แล้วเท้านะไปเ็เรียกยังดเด้มักแตียงหน่าจะไปจ้างจีนประมาณนี้เนาะไปโดนแล้วไปได้จักเดือนเนาะไปฮะจ้น้องน้องก,ก็บ,บ่ฮู้ดีเน,นาะน้องฟังอัน เอนอเน<ด>้องมึงสาษาลามาแปลอ่านไหมเอาไหมเอาไว้เ่อเป็นยังไงเฮาจะให้น้องผู้หญิงแปลเฮาพอเพิ่นจะาว่าแจงกวนอืมสบายดีนะสบายดีอ่าน้องซื้อ,อยังได้ซื้อน้องพรมะนีพรมะนีน้องอยู่เฮือนหลังใดอยู่เฮือนนั้นตัวนี้นตัวนี้นี่นะอ,อื๋อโดยจะเนียร์ไพจีว่าออโดยจะเนียรโดยอันเดี๋ยวนี้นี่ เพื่อนเขาเจ้านี่ยูน้ำกันจกคนเลยพอมนเนี่ยยูห้าคนหาคนมีลูกมีลูกสามคนเราพอแม่บเมนตี้มีลูกหกคนมีลูกหกคนเนาะเรากับบกวก็พอแม่เป็นแปดคนนะนะอ่าแล้วเด๋ยนนี้ไปเป้ยมะกรอยยังบดไ้มาไปเปี้ยวมะกร้อยเม่นผู้ใดไปนะนางทิพนางทีพนะไปน้ำค่อยกับน้องอ๋อเจ้าก็ไปไปมาแล้ว เป่ไ,ไ,ไหมเห็ดยังมากร่อยจีจ๊ะฮะจีจ๊ะไอบุฟู่ไปจีใจมนะันหนึ่งมากร่อยนี่ลาษาเราอ๋ออันไอ้ทามว่าเอามากร่อยไหมเห็ดยังกันเนี่เอามากินเขาเอามากินดิเดี๋ยวนี้อยูเ่เฮือนมีได้น่าคิดกันเดี๋ยวนี้อยูเ่เพือนมีได้ไไอันเท้ามันเนี่ยก็ลืมเท้าชีเท้าชีเนาะแล้วก็นั่งไม่เซ็งแล้วก็ผู้นี้อีกนางมีอันนี้นางมีหนึ่งสองสามอันนี้พวกแม่ติ อันนี้อันนี้แมนติเวออันนี้บ่แมนอันนี้ก็แมนบ่แมนอันนี้แมนแมนได้ส่องคนน้อยเออ,อสองคนนี่นมมาน้อยมาอยู่พี่ไว้นางมาอยู่พี่ไว้อ้าวจ๋าก็อ้าวน้อยออกมาก,ก่อนเบิ่งเฮาจะให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนํากันนอ้อยน้อยมาพี่ไว้มาอยู่พี่ไหมนะามามาพี่มาอยู่พี่ไหมเฮาจะให้อันพ่อแม่พี่น้องได้เห็นนํากันเดี๋ยวนี้อยู่เฮือนนี่มี4คนเนาะแล้วก็ลูกบ่อยู่อันมีอ่านางทิพย์ ทาดัวทาดัวไปเห็ดเวียกไปเห็ดเวียกยุ่ยใส่เลยไปเห็ดเวียกน้ำแม่อ๋อเพิ่นไปจ่างอันปิ้นมักแตงยุ่ยใส่ก่อนไข่กบหูเข้าไปบูยุ้ยใส่บฮูเนาะเพิ่นไปโดนละพ่อเพิ่นก็ไปหูพ่ออยู่พออยู่เหมือนก็อีโมอีพี่แย้เจอหามาดอไปไปเจอพ่อไปเห็ด พอไปเวียกแล้วโอไปเวียกอะ,ออะนี่พรมานี่บอกอาณาอันนองว่าเดี๋ยวนี้มีผู้ใหญ่จะบุญพรจะซื้อสังกสีให้แล้วก็บอกน้องอันบอกพอว่าให้ตัดไม่ตัดอย่างมาแปลงเฮือนนี่ไนงะแล้วก็สังกสีอันมีผู้ใหญ่จะบุญจะซื้อให้ไนงะบอกน้องใช่กล้แล้วก็อีีตวก็อิ่มเจ้ช่องเจีดต้องลยละมาอยสังกสีเราโอเนฟเจ๋ยหนอพอมาแล้วบอกพอเนะี่ย วาเน,นี่ยมีผูญญ้ใหญ่จะบุญจะซื้อสังกะสีให้นะให้พอตัดไม้ตัดหยางมาแปลงหลงังคาแล้วเขาจะซื้อสังกะสีมาให้มุงนะเวลาพอม้าเราบอกนะโอ้หนาวเนาะงว่ามีเสียงดูงะ่ะเขาบ่มเอยียวว่ามีอะ่ะว่าเท่ากับว่าแดดเสียงติดมาเสียอยู่อันเฮือนเขามีโอข้าพุ่มแดดมาซื้อถ้าเที่ยงมาจะแดดมาเลยนาะแต่ว่าไม่เซีงนี่หูได้ภาษาลาวเนาะ แต่ว่าฮักน้องฮักว่าวบ่ได้เนาะเวลาเส่นขึ้นแล้วก็ว่าวบ่ได้ตอนนี้อยู่เฮือนน้ำกันแต่สี่คนเนาะกินข้าวแล้วเชียร์ตอนน้อหมอบ่ได้กินเอ้าแต้งแต่ตอนเช้าน่ะบ่มีนั่งกินข้าวกับบ่กินข้าวบ่กินเลยอยือกตัอกต่กตัดตเชือ อยู่แถวหมงใกล้ๆอาณาขจับบ่มีเขา่าปอนมะเนี่ยเขามีแต่แบนบ่มีย่างกินหรอไปยักกินเออบมีย่งกินไม่เซ็งกินเขาละไม่เซ้งกับย่งเน้นนเเเได้กินเข่าเด็กน้อยจะนี่เด้ะนะเขาเขาก็ได้กินเข้าเขาอายาุใดอาชนะเขาอยู่ใดเชือยักเขาก็ให้บ่มีเขากินก็ให้ แล้วก็ให้ป้ามันจะหายจะได้น้อ,อกับบ็อกเข้าใจน้อเอาเน,นี่ยนี่มือนี่อันนั้นเดี๋ยวไอ,อ้อะโนมให้กินพ่อมันเทากันะเออคอยน์นั่คอยนะอยนะนะ์นะั่นลมนั่นนั่นอุ่มอน,นาเด็กน,นะน้อยเด้่ยจักมอเท่าเดียวด้วยจีสารยอดน้อยเลยนีย่ย <c oughs> พ่อมันนี่อันบล็อกอน,นาน้องนอง,นองตุ่มนีกินเนื้อถา<ม>้าว่ายังไม่ได้กินเขาเนะื้อจักหน่อยแล้วก็บล็อกกับตุ่มเนื้อเชนเะนื้อ แม่น่าเชียร์เนาะชีชีชีเนี่ยบุญนึ่งเราก็ต้มมีนี่ให้เอืึอยกินได้เนาะเพราะวา่าเดี๋ยวนี้แตงนยูก็กินที่มันที่ได้เนาะเพราะว่านะที่กับเบยูเราก็ดูากับเบยูเนาะผู้ใหญ่เบยูเมื่แม่กับเบยูอีกพ่อกับเบยูเนี่ยเด็กน้อยจะเหนียวนาะเอาป้านี่ย <c oughs> เอาไปเชิญกันเนาะเดี๋ยวเอามาไอา้ไอ้ป้าไปเนีบุญน,นึ่งเราตบกินเนาะทีเนาะ เดี๋ยวเนี่ยอุ้มนอนแล้วก็มีปลากระป๋องเข่าเข่าแต่ข้าเจ้ามีที่พอมันนี่มีเนาะเข่าเจ้ากระหุงเข่าเป็นนะเป็นเดี๋ยวเอากินกินขนมพ่อนะบั้นเท่าก่อนเอาข้าวเจ้าเลยข่าเจ้าบ่ ขอบใจบอกน้องขอบใจน้องมี่ให้แก่ไอ้ขอบใจได้นบมือเด้อขอบใจนะเอาไม่เซ็งไม่เซ็งกันไม่เซ็งชี้กุ้งได้ที่ชี้ไข่ใอญ่ได้นี่ยชี้อ้วนนะชี้บอกเลยโดยโดยอ่ะอาณากินเลยขอบใจโดยเบิ่งเด็กน้อยมาพี่ไหมเอานะ โอ้อุ้มลูกแต่น้อยแท้ป้ามองหน่อยมองดูเป็นน้องจักเดือนเลยฮะเป็นน้องอนอนเต่าตี้อันนี่ก็เป wow, ็นน้องอันนี้ก็เป็นน้องอันนั้นก็เป็นน้องจักเดือนอันนี้นะพอาะมันนี่ได้เต้นเดินหนึ่งเดินหนึ่งเมยได้แม่อยู่หึ่นเอาอามาลิ่นตี้อ๋อโดยนแม่นะอ่ะโอเจ้าเด้โอเจ้าเด้อมาไปมา โอเจ้าเด้โอเจ้าเด้โอเจ้าก่อนมาไว้เจ็บปวดอยู่ฮัลโหลเหรอเก้าหนูเขาสักเจ้าหนูโอเจ้าเด้มาไว้มาไว้โอเจ้าเด้แ่คเอโอเจ้ามาไปว้โอเจ้าเด้โอเจ้าได้ดมาแล้วท้งนั้นได้แล้วมาแล้วมาเอาไว้น้องด้วยเขาลงเต่านเนี่ยอ่า นั่งมาไหมเออถ่ายคลิปอ้ายพี่น้องก,ก็ถ่ายคลิปอ้ายอ่ะถ่ายไหมว่าเป็นยงังเดยียกะเนาะอันยังเหลืออยู่นี่เบ่ออันนี้ทิน้องเก็บไปกินนะไปสูเอ๋ยกับน้องกินนะโอเคเ <laughs> ข่าปอยังแล้วนีึนะอ,นนอ,อ,อันาทีเข่าหุงเทียนปอยยังละปอยหนึง <โ>อ mm ๋อโดยโดยกะจะประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าอ่าพ่อแม่แล้วก็เท้าดัวกับนางทิพย์เบอยู่เนาะเอานางทิพย์บ่าสั้นออกเออไปเปรกก้วยซิเนาะเป็นยังมาคนหันยังบ่ได้ขึ้นมาเออยังบ่ได้ขึ้นมาโดยโดยโดยมัคนบ่ได้ขึ้นมาก็ไปฮู้มาทีเราไปทีอันไหนอ้ําบ่งแล้วนี่ยในทิพย์เออพรมันนี่ไอ้ฟากนอกเนาะเพราะว่าน้องก็น่าจะเข้าใจดีเนาะ อันหย่าน่าเทียนเพราเข้าใจอายนี่เวลาพอของอันน้องทีมานไปร่มน้ำพอน้องทีนะว่าเดี๋ยวนี้อันผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นจะซื้อสั่งกระซีให้ให้อายอันตัดไม่ตัานยางมาแปลงหลังคาเนี่ยอายซากนอก้องลมกับเพิ่นนะได้เนาะดยดย,ดยก็เพราะว่าเฮากะอยากร่มกับอนาพอของน้องๆแหละแต่ว่าเขา่อยูเนาะกะเ็เฮากะจะเฝ้าไปไแต่พอเฮามาไก่นะ ไม่แต่ฝากน้องหันลมเตีมนะแล้วก็ถาว่าที่เข้าใจก็แห้งคักที่ก็เข้าใจอนะ่ะเข้าใจเนาะโ okay. <laughs> อเคเงินค่าเชื้อห <laughs> นึ่งให้นี่เงินที่อาจซื้อเครื่องอันนี้มาให้เป็นของผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเนอะเพิ่นมีซิว่าแม่วิไลพรแล้วก็แม่ปทุมพร <laughs> ว่าเจ้าเพิ่นนะขอบใจเพิ่นนะว่ามาขอบใจไอ้ไม่เส้นขอบใจเพิ่นนะ <laughs> น้อยผู้นี้ซื้ออย่างผู้น้อยน้อยเท่าเนี่ยเนี่ยขอบใจไว้ว่ามา เออแล้วก็นั่งมีให้แค่มีนี่โอเค้าสงสารติ๊กตนั่นนี้พวกได้กินเข่าเห็ดน่ะอยู่โอ้โตโตๆตโตโนาะพ่อแม่กับพอ่ยูนแม่เออเนี่ยแม่พิ่นมายูนี่ยังไม่ยูขนมแม่ให้แม่เจ้าแล้วก็เปิ มาแล้วบมามาแล้วมาเอาเจ้าเงินไหนอันพรมานี่นอกคานอกมาเป๋ยเอาเน้อซาวมันกีบเอาพรมมันนีขอบใจโดยโดยกาขอบใจน้องคือกันเน้อที่มาเป๋ไอายทับสั้นอายก็บูหูจะลูมน้ำน้องนองแนวดอเนี้มีแต่ว่าฟากน้องอันบอกกับพอของน้องน่องอะไนะตามที่อายรูมน้ำนองอะไร แม่น้องกับครูภาษาลามั้งครูแต่ในหนึ่งครูในหนึ่ง <c oughs> อ่าบ่เป็นอย่างขนาดลมนอกหนะจาจะโอเคก็ <c oughs> <c oughs> โอเคพี่สั้นไอ้กราบก่อนนะที่ไอก้กราบก่อนนะบอกพอเนอะถ้าว่าพอตัดไม้ตัดอย่างมาเฮ็ดเฮือนนีไอ้ซื้อสังเกตซีมาให้เด้อน้องก็อยากได้เฮือนน่ะอยากได้เนาะโอเคเอาพี่สั้นไอ้กราบก่อนนะพอวันนี้นะขอบใจอะไรขอบใจเ <c oughs> จ้าเจ้า กัเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮากัได้เข้ามาเยี่ยมยามทางครอบครัวของน้องที่เป็นที่เรียบร้อยเนาะก็คืออ่ามาเห็นในครั้งนี้ก็แห้งอ่าอดสงสารบ่ได้คือเก่าเนาะเพราะว่าตอนนี้พ่อแม่อหยังก็บ,บ่ได้อย,ยู่เฮือนนะไปเฮ็ดเบี้ยเฮ็ดการเนาะไปจ้างส่วนอ,อ่ามักทัวประมาณนั้นแหละก็เลยว่าอ่าน้องทงั้ง4คนนั่นก็มีอ่าน้องทีแล้วก็ไม่ส่งแล้วก็น้องน้อยอีก2คน ตามที่น้องพอดมันนี้บอกเฮาก็คือ,อบ่มีของกินกับบุกินนะเขาเนาะได้อดเอาเนาะเฮาก็มาครั้งนี้เฮาก็มีของติดไม้ติดมือมาเป็นเป็นมาม่าป่ากระปองเนาะพอมาให้น้องๆได้กินเนาะหายหิวหายยาแค่ละก็เป็นเงินของปุณย์าใจบุญที่ส่งมาไว้น้เาเฮาก็ได้เอาเงินของเพื่อนเนาะมาซื้อแล้วก็มาให้กับน้องๆเพราะว่า สงสารนะเนาะถ้าเฮาบ่มเข้ามากะน้องก็าจะอยู่แบบนี้แหละเนาะกินอยังบ่งกินอยังก็อยู่ไปจังนั้นนะแต่ว่ามันก็อันตรายเด้อเนะะาะพ่อแม่พี่น้องคนเฮาถ้าบ่าได้กินก็อ่าบม่มีแห้งบ่มีหยังเนาะอ่อนเพียลงติ๊กพญานก็เข้าวแซกซ้อนนะนะสําหรับคลิปนี้เนาะเฮาก็ต้องขอขอบมอกรุณาใจเนาะอ่าผู้ใหญ่ใจบุญเนาะก็คือทางแม่วิไลพรแล้วก็แม่ปทุมพรขอให้เพิ่นและครอบครัวเนาะจงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการเนาะสาธุ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เฮากล่ามาแจ้งให้กับครอ,อบครัวน้องพอร้อให้น้องพรม่ีนั่นะเป็นเจ้าก,กี้เจ้าก,การรายงานให้กับอพอของน้องๆว่าทหากว่าแปลงเฮือนเนาะให้เพื่อนแปลงคงหลังคาแปลงยางแล้วก็มีผู้ใหญ,ญ่ใจบุญเพิ่นอยากจะซื้อ,อสังกะสีให้เนาะเฮาก็ได้บอกเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้เฮาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะส่วนมาจะเป็นคลิปใด นยยูใส่ก็จะลืมให้กำลังใจกันคือเก้าค,คือเดิมสำหรับคลิปนี้เ้าขอตัวลาไปก่อนสบายดี